คุณทราบไหมครับว่าการใช้ไฟฟ้า60%ในเขตเมืองใช้ไปกับระบบปรับอากาศ และยิ่งเราใช้ไฟฟ้ามากเท่าไหร่ โลกก็ยิ่งร้อนมากขึ้นครับ ผมมีนวัตกรรมใหม่ที่สวมใส่สบาย ไม่ร้อนอบอ้าว เปิดแอร์แค่ 25 องศาก็เย็นสบาย นี่ครับ คูโหมด ซึ่งเป็นฉลากที่เกิดจากการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการพัฒนาเสื้อผ้าลดโลกร้อน ที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน ร่วมมือกับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ และกลุ่มผู้ผลิตสิ่งทอ พัฒนาวัสดุสิ่งทอ และออกแบบเครื่องนุ่งห่มที่สามารถลดการใช้ไฟฟ้าสำหรับเครื่องปรับอากาศ ซึ่งเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สาเหตุของภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ ลดโลกร้อน โดย องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน